นี่เมล่าถือว่าฉันขอนะเพราเธอเหมาะกับตังแง่นี้จริงๆนะเออจะดีเหรอเอาเธอหน้าเอาเธอหน้า เออถ้าเธอว่าอย่างนั้นก็ได้ถ้าฉันไม่ปล่อยเธขึ้นมาคนเดียวข้ไม่ความกดเรื่องแบบนี้ทำไมต้องมาฝันอะไรแบบนี้ด้วยนะนี่ไม่ใช่ความฝันหรอกนะครับ เป็นอดีตที่ช่างน่าสงสารจังเลยนะครับผมดูกี่ทีก็ยังรู้สึกสงสารคุณอยู่เลยนี่นายดูอดีตของฉันได้เหรออย่าบอกนะว่าตั้งแต่ฉันจับผ้ายนายมานะ่ะตามที่คุณคิดเลยไม่คิดเลยว่าคุณจะผ่านเรื่องราวพวกนี้มาได้ขาเรื่องเลยเถอะฉันรู้นะที่นายได้ฉันมาเพื่อจุดประสงค์อะไรอ้าคงเป็นตอนนั้นสินะครับที่ผมบอกคุณไว้ตอนนั้น,นท่านทสัญญาหรอ ถูกต้องแล้วล่ะแล้วฉันจะได้อะไรบ้างล่ะพลังแล้วก็ทุกความสามารถของผมงั้นก็แต่ว่านะครับฮะอะไรอีกหรอมันมีข้อแรกเปลี่ยนอยู่นะครับอะไรของนายอีกเนี่ยไม่ต้องห่วงไปหรอกครับปกติผู้ใช้ที่ผ่านๆมาผมค่อนข้างที่ใช้ข้อแรกเปลี่ยนหนักไปหน่อย แต่สำหรับคุณผมจะเบาให้เป็นกรณีพิเศษแล้วกันแบบเบาที่สุดเลยล่ะจะอะไรก็ว่ามาพันธสัญญาเรียบร้อยหลังจากนี้ก็อย่าใช้พลังมากจนเกินไปหละครับผมเตือนคุณด้วยความหวังดีนะ แล้วก็ระวังตัวไว้ด้วยก็ดีนะครับเพราะที่นี่ไม่ได้ปลอดภัยอย่างที่คุณคิดเอ๊ะหมายความว่าไงนะ่ะไว้เจอกันใหม่นะครับบายบายเดี๋ยวสิ